รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันหมอจุ้มจิ้มทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกชีวิตใหม่รายการสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆสำหรับการแพทย์ชีวโมเลกุลนะคะก็เป็นเทคโนโลยีการแพทย์เพื่อการฟื้นฟูอวัยวะและภูมิคุ้มกันของร่างกายที่สามารถดูแลผู้ป่วยควบคู่ไปกับการรักษาแบบแผนปัจจุบันได้นะคะซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าการแพทย์แบบชีวโมเลกุลสามารถผสมผสานกับการรักษาแบบการแพทย์แผนปัจจุบันได้อย่างไรบ้างค่ะช่วงสุขภาพดีฉลาดคิดสนับสนุนโดย ไวทาลีนผลิตภัณฑ์องค์รวมเสริมสร้างซ่อมแซมอวัยวะให้แข็งแรงทั้งตัว
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางรายการของเรานะคะ ก็จะเป็นเทปพิเศษที่จะรวมคำถามของผู้ชมทางบ้านโทรมาถามที่ศูนย์เยอะมาก หมอก็อยากจะเลือกคำถามเด็ดๆเนี่ยมาออกอากาศว่ามีการรักษาโรคนี้โรคนั้นไหมทางศูนย์ชีวโมเลกุลเราให้การรักษาขั้นตอนไหนแบบไหนสำหรับคำถามที่เรามักจะพบกันบ่อยๆนะคะ ที่ผู้ป่วยถามมาข้อแรกเลยนะคะ ก็คือคุณแม่อายุแค่ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ตอนนี้เป็นระยะสุดท้ายคือระยะที่สี่ กระจายไปที่ตับแล้ว แล้วก็หมอรักษาโดยที่จะให้เคมีบำบัดนะคะ ซึ่งให้ไปแค่เข็มเดียว เข็มแรกก็เพลียมาก ไข้ขึ้น นอนซมอยู่โรงพยาบาล สาม วัน ก็เลยคิดว่าจะหยุดการรักษาต่อ ก็เลยโทรมาทางศูนย์ของเราว่าทางชีวโมเลกุลจะช่วยอาการของคุณแม่ได้อย่างไรบ้าง ก็อยากจะถามอาจารย์ประสิทธิ์ค่ะ เรื่องมะเร็งลำไส้ระยะสี่
ครับขอบคุณครับสำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยก็เป็นมะเร็งอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยกันเป็นกันมากนะฮะมะเร็งทุกชนิดเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมักจะพบในอายุก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีเอ่อมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยนะครับเป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะรุนแรงพอสมควรนะฮะแต่ที่เราพบค่อนข้างมากนะมันจะเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนที่เป็นลำไส้ตรงนะครับกับทวารหนักนี่พบกันเยอะคือส่วนที่เป็นเล็กตัมนะฮะ
ค่ะ
กับส่วนที่เป็นลำไส้ใหญ่คดคือ sigmoid colon เนี่ยเราพบค่อนข้างเยอะ แต่นี่อาการที่สำคัญที่ผู้ป่วยมาหาเราเนี่ยพอมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยอันแรกคือเรื่องของถ่ายอุจจาระเป็นเลือด นี่เป็นอาการเมื่อถ้าใครถ่ายอุจจาระเป็นเลือดเนี่ยก็ถ้าอายุมากแล้วเกิน
อืม
สี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ขอให้คิดถึงเรื่องของมะเร็งเอาไว้ด้วยคือหลายคนมักจะคิดว่าฉันเป็นริดสีดวงทวารนะไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยนะครับเป็นความจริงไม่ใช่นะครับมันถ้าเกิดท่านถ่ายอุจจาระเป็นเลือดออกมาสดๆเนี่ยนะครับท้องผูกบางครั้งก็ท้องเสียสลับกันอย่างนี้เนี่ยนะครับ น้ำหนักลดลงนะฮะเบื่ออาหาร ก็ควรจะไปหาแพทย์ตรวจว่าเป็นมันเป็นอะไรกันแน่อย่าไปคิดว่าเป็นริดสีดวงทวารนะฮะหลายคนคิดอย่างนี้แล้วก็ปรากฏว่ากลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนนี้นะครับตอนนี้มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันก็มีหลายระยะด้วยกันถ้าระยะที่หนึ่งเนี่ยก็ยังคงอยู่ในลำไส้ใหญ่
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนอะฮะนี่ถ้าเจอระยะที่หนึ่งเนี่ยก็มักจะเป็นเรื่องของของโชคดี ซึ่งมักจะพบในช่วงที่เราไปตรวจร่างกายเป็นประจำนะฮะคือการใช้กล้องส่องเข้าไปทางทวารหนักเนี่ยนะครับไปตรวจนะฮะนี่ถ้าเป็นระยะที่สองเนี่ยออกมาอยู่ที่บริเวณผิวนอกของลำไส้นะครับ
ค่ะ
ทะลุออกมาด้านนั่นเองนะครับถ้าเป็นระยะที่สามอันนี้ก็จะไปที่ต่อมน้ำเหลืองแต่เป็นต่อมน้ำเหลืองที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับลำไส้ใหญ่ยังไม่ไปไหนไกลแต่ถ้าเป็นระยะที่สี่เนี่ยก็นอกจากจะมาต่อมน้ำเหลืองที่ออกมาที่ใกล้ๆกับลำไส้แล้วก็ยังไปอันนี้ไปไกลแล้วนะครับอาจจะไปที่อื่นคนนี้ไปที่ตับแล้วนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าไอ้เลือดที่ไปจากลำไส้ใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่มักจะเข้าเรียกเข้า portal vein นะซึ่งจะต้องผ่านตับเพราะได้ไว้ในช่องท้องทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตับอ่อนลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกระเพาะเนี่ย เลือดทุกอย่างที่ไปจากอวัยวะเหล่านี้มักจะผ่านตับเสมอเพราะฉะนั้นพวกนี้เมื่อเป็นโรคมะเร็งอันนี้มักจะไปที่ตับสงสัยวันนี้รับการผ่าตัดหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะกระจายไปแล้วก็เลยใช้เคมีบำบัดอย่างเดียว
ไม่ได้ผ่าตัด ใช่ไหมครับเพราะในการผ่าตัดเนี่ยฮะถ้าเป็นระยะที่สี่แล้วเนี่ยเราก็การผ่าตัดก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการให้ให้แค่เป็นเคมีบำบัดเท่านั้นนะครับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยให้แค่เคมีบำบัด ก็ก็ก็อย่างว่าเนี่ยฮะเรื่องของให้ครั้งเดียวก็ไม่ไหวแล้วนะฮะ
ให้แค่ครั้งเดียวเองค่ะแล้วเพลียมาก ก็ไม่ไหว ไม่อยากจะไปรับครั้งที่สอง
นะครับ
ครั้งที่สาม
ครับ ถ้าเป็นระยะที่หนึ่งเนี่ยก็แน่นอนถ้าการผ่าตัดเนี่ยก็ตัดไอ้ส่วนที่เป็นมะเร็งทิ้งซะนะแล้วก็จับไอ้ส่วนที่ดีมาต่อกันก็อาจจะไม่จำเป็นต้องให้คีโมไม่จำเป็นต้องให้เคมีบำบัดแต่ถ้าเป็นระยะที่สองขึ้นไปเนี่ยนอกจากจะผ่าตัดแล้วก็ต้องให้เคมีบำบัดด้วยนะแต่ถ้าเป็นระยะถ้าไปถึงระยะที่สี่แล้วเนี่ยการผ่าตัดคงไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว
ค่ะ
ก็ต้องให้เคมีบำบัดอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้การให้เคมีบำบัดนี่ผมได้เรียนแล้วว่ามันมักจะจะมีผลกับร่างกายนะเพราะมันไม่ได้ไปทำลายไอ้ไอ้เซลล์มะเร็งอย่างเดียวมันไปทำลายเซลล์อย่างอื่นด้วยเซลล์ที่ดีด้วยนะฮะคนไข้ก็จะมีเรื่องของอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงถ้าอาการรุนแรงหน่อยก็จะมีเรื่องของไปกดไขกระดูกทำให้อาการอ่อนเพลียไอ้การสร้างเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวหนักก็น้อยลงนะฮะทำให้คนไข้อาจจะติดเชื้อได้ง่ายหรือจะไปที่ลำไส้ไปกด เป็นแผลในลำไส้ผุพองกินอาหารไม่ได้เบื่ออาหารการกดไขกระดูกมีอาการซีดทานอาหารไม่ได้เป็นแผลผุพองในปากในลำไส้ใหญ่และเกิดติดเชื้อแต่ถ้าอาการไม่รุนแรงนักก็อาจจะเป็นเรื่องของผมร่วงมีเป็นผื่นขึ้นตามผิวหนังอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยคนไข้ก็แน่นอนคุณภาพชีวิตแย่ลงภูมิคุ้มกันต่างๆก็แย่ลงถ้าได้มารักษาทาง ชีวโมเลกุลทางการแพทย์เนี่ยนะครับคืออะไรที่มันมันโดนทำลายโดยเคมีบำบัดแล้วก็ซ่อมมันซะ กระตุ้นมันให้มันทำงานดีขึ้นโดยการให้สารทางชีวโมเลกุลก็ไปกระตุ้นอวัยวะที่มันมีปัญหานี่ให้มันกลับทำงานขึ้นเพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นเป็นมะเร็งรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือการรักษาทางรังสีรักษาก็ตามเนี่ยแล้วมี
อืม
complication หรือมี side effect หรือมีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าจะรีบมาทางชีวโมเลกุลของเราเนี่ยเราก็ช่วยท่านได้นะทำให้อาการแทรกซ้อนเหล่านี้หรือคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นท่านจะแข็งแรงขึ้นฮะสามารถจะให้เคมีบำบัดต่อได้ หรือมีหลายรายที่ที่เป็นอย่างนี้แล้วเราก็ให้การรักษาทางชีวโมเลกุลเนี่ยก็อาการดีขึ้นเหมือนกับเป็นคนปกติไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ก็คือการรักษาชีวโมเลกุลเนี่ยก็จะร่วมด้วยกับ การรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้เคมีบำบัดต่อเนื่องไป เคมีบำบัดเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าแค่เซลล์มะเร็ง มันฆ่าหมดเซลล์ดีๆ เพลียไปหมด นั่นก็คือการมาใช้ทางแพทย์ทางชีวโมเลกุลเนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นมาก สามารถกินได้ ทุกอย่างจะสดชื่นขึ้น บางคนเนี่ยระหว่างให้เคมีบำบัดน้ำหนักจะต้องลดเป็น ห้าโล สิบโล แต่มาชีวโมเลกุลเราก็ทำให้บางคนเนี่ยอยากอาหาร ระหว่างให้เคมีบำบัดเนี่ยน้ำหนักเพิ่มได้เป็น ห้าโล
ครับ
ออกกำลังกายได้สดชื่นได้ แต่ก็คือทางเราไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็ง ก็คือให้ร่วมกับทางเคมีบำบัดเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง แต่ทางเราจะฟื้นฟูเซลล์ดีๆ ฟื้นฟูภูมิต้านทานต่างๆ ใส่เข้าไป ก็คือคุณให้เคมีบำบัดแล้ว ทำลายเซลล์ลำไส้ ทำลายเซลล์ภูมิต้านทาน ทำลายไขกระดูก แล้วก็ใส่เซลล์ไขกระดูก เซลล์ลำไส้ เซลล์ภูมิต้านทานต่างๆ เต็มที่ เพื่อที่จะให้มีพลังฟื้นฟูกันเหมือนชกกันตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะ ก็จะได้แข็งแรงขึ้น
มีหลายคนถามว่าเราไม่ต้องรักษาทางเคมีบำบัดได้ไหมให้รักษาทางชนิดเลยแล้วจะฆ่าเซลล์มะเร็งได้ไหมก็ขอเรียนว่ามันไม่ได้ นะฮะเรื่องของการรักษาทางชีวโมเลกุลมันเข้าไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานมากขึ้น
ค่ะ
นะฮะภูมิคุ้มกันมีหน้าที่อย่างคือในการคอยดูแลหรือรักษาไอ้ต้องป้องกันหรือกำจัดไอ้เซลล์มะเร็ง แต่มันไม่ใช่ไปฆ่าทั้งหมดเพราะในการรักษาทางชีวโมเลกุลก็เป็นการช่วยเท่านั้นเองนะฮะช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นแล้วก็ยังช่วยในแง่ของ
ค่ะ
holistic คือไปกระตุ้นหรือไปซ่อมอวัยวะที่มีปัญหาจากการให้
เคมีบำบัด
เคมีบำบัดเพราะฉะนั้นก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นและการให้การทางชีวโมเลกุลเนี่ยท่านจะให้ก่อนการรักษาทางเคมีบำบัดก็ได้คือในการเตรียมตัวก่อน
ค่ะ
อย่างเช่นรู้ท่านต้องให้การเคมีบำบัดภายในเดือนหน้าเดือนนี้ท่านก็รีบให้การรักษาทาง ชีวโมเลกุลเพื่อเป็นการเตรียมอวัยวะต่างให้มันแข็งแรงขึ้น หรือท่านจะให้พร้อมไปกับการรักษาทางเคมีบำบัดก็ได้นะครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ออกกำลังกายใครๆก็ทำได้ค่ะ ดิฉันเลือกไวทาลีนดูแลตัวเองทุกวัน
ไวทาลีน
ช่วงสุขภาพดีเลือกได้ สนับสนุนโดย ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากประเทศเยอรมนี
ค่ะ ก็มาที่คำถามข้อต่อไปนะคะ คราวนี้เป็นเรื่องเบาหวานบ้าง ก็คือมี ผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาถามว่าพี่สาวเนี่ยอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว เป็นเบาหวานมาหลายปีแล้วสัก สามสี่ ปี อ่า แล้วก็เบาหวานนั้นหลายคนค่ะ พอปล่อยเป็นเบาหวานมานานๆ ขึ้นตา อ่า หลอดเลือดตาเสีย ตาพร่ามัวไปหมด ก็ไปหาหมอตา ก็ผ่าตัดเรื่องตา อ่ะ ตาดีขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็เริ่มมีปัญหาไต คือเนี่ยค่ะ เบาหวานจะพูดเลยนะคะ ถ้าคุมน้ำตาลไม่ดี หลอดเลือดเล็กๆของไตของตามีปัญหาหมด อันนี้ก็คือตาและต่อไปมาไต ตอนนี้ก็คือค่าเครตินีนเนี่ย ตามหลักคนทั่วไปจะต้องต่ำๆ เช่น ศูนย์จุดเก้า ต่ำกว่า ศูนย์จุดเก้า นี่คือดี แต่นี่คือของเขาเนี่ย สี่กว่า สี่จุดหก เครตินีนสูงมาก คือไตไม่สามารถขับสารพิษได้ นะคะ ก็คือทำให้ ตอนนี้น้องกังวลแทนว่าเดี๋ยวพี่จะต้องล้างไตไหม หมอแนะนำว่าต้องเริ่มล้างไตแล้วนะ แล้วพี่จะต้องล้างไตบ่อยแค่ไหนอะไรยังไง แต่ยังไม่ได้เริ่มล้างไตนะคะ แต่แค่โทรมาปรึกษาทางศูนย์เราว่าพี่เป็นเบาหวานไปตา ตอนนี้เริ่มมาไต จะต้องทางศูนย์เราจะช่วยยังไงได้บ้าง แล้วก็คือตอนนี้ขาบวมค่ะ พอมันมีปัญหาเรื่องไตก็ตัวบวมๆยุบๆ ขาบวมๆยุบๆ บางวันบวมมาก บางวันบวมน้อยอ่าก็คือโทรมาปรึกษาว่าเนี่ยทางศูนย์ชีวโมเลกุลจะช่วยทางพี่สาวของเขาได้บ้างไหม เดี๋ยวหมอจะเอาคำถามนี้เรียนถามอาจารย์ประสิทธิ์นะคะ
ครับก็เบาหวานนี่ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่เป็นกันมากนะฮะในประเทศไทยขณะนี้เนี่ยเบาหวานนี่เป็นกันประมาณสี่ล้านเกือบห้าล้านคนแล้วนะฮะสำหรับเบาหวานเบาหวานนี่คงคงจะพอทราบกันแล้วว่าเป็นเรื่องของของการที่ตับอ่อนของเราเนี่ยทำงานไม่เต็มที่นะฮะไม่สามารถจะสร้างอินซูลิน
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นเป็นฮอร์โมนซึ่งช่วยในการควบคุมน้ำตาลในหลอดเลือดเนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ปกติอินซูลินนี่เป็นตัวที่นำน้ำตาลเข้าไปในเซลล์นะครับตอนนี้เมื่ออินซูลินมันไม่พอนะครับน้ำตาลมันก็ก็จะค้างอยู่ในหลอดเลือดมันเข้าไปในเซลล์ไม่ได้
ค่ะ
อันนี้อินซูลินไม่พอนะมันก็น้ำตาลมันเหลือค้างในเลือดมากก็เหมือนกับหลอดเลือดนี่ก็โดนเชื่อมด้วยน้ำตาลนะครับ
อืม
อันนี้ไอ้น้ำตาลถ้ามันมีปริมาณมากๆในเลือดเนี่ยครับมันก็ทำให้มีผลเสียต่อหลอดเลือดนะฮะหลอดเลือดก็จะมีการเสื่อมได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะหลอดเลือดเล็กๆนะฮะไอ้พวกเรียก
ค่ะ
capillary เนี่ยซึ่งไปเลี้ยงไตเลี้ยงจอตานะฮะเลี้ยงหลอดเลือดหัวใจเลี้ยงสมองเนี่ยนะครับมีมีปัญหาเกิดขึ้นมานะครับเมื่อเมื่อเมื่อผนังหลอดเลือดมันแย่อย่างนี้เนี่ยนะฮะโอกาสที่มันจะเกิดไขมันมาเกาะมันก็มีได้ง่ายขึ้น ก็ทำให้หลอดเลือดเหล่านี้ตีบได้ง่ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าให้ไปเป็นเบาหวานเนี่ยนะฮะถ้าเรา control ไม่ดีน้ำตาลยังสูงตลอดเวลานะฮะปกติน้ำตาลในเลือดก็ไม่ควรจะเกินหนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะบางคน รักษาน้ำตาลก็ยังคงสองร้อย สามร้อยตลอดเวลาพวกนี้อันตรายนะครับโอกาสที่จะเกิดผลเสียกับผนังหลอดเลือดมีมาก
อืม
และโอกาสที่จะเกิดเรื่องของหลอดเลือดอุดตันจากไขมันที่มาเกาะเนี่ยมีได้มากนะเพราะฉะนั้นเมื่อหลอดเลือดมันตีบมันก็ทำให้ ให้ออกซิเจนที่จะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆภายในร่างกายมันก็มันก็น้อยลง แม้แต่อาหารก็น้อยลงนะครับ เมื่อเป็นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับนะภายในสิบปีเนี่ยเริ่มแล้วไตเริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
นะครับเริ่มมีปัญหาค่า blood urea nitrogen นะหรือค่าครีเอตินีนนี่ก็จะสูงขึ้นปกติแล้วค่าครีเอตินีนนะก็ไม่ควรจะเกินเต็มที่ไม่ควรจะเกินสองอ่ะส่วนไอ้ค่า บี ยู เอ็น เนี่ยก็ไม่ควรจะเกินยี่สิบนะฮะมันถ้าเกินยี่สิบขึ้นไปและก็จะเกินสองก็ถือว่าหน้าไตเริ่มไม่ดีแล้วแสดงว่าหลอดเลือดที่ไตมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับจากการที่ที่มันมี ไขมันมาเกาะที่ผนังหลอดเลือดนะฮะที่มาเลี้ยงเล็กๆที่มาเลี้ยงไตนะครับ ก็ทำให้เกิดภาวะไตวายขึ้นไตไตวายมันก็มีสามขั้นด้วยกันขั้นที่หนึ่งก็คือคือเริ่มจะสูงแล้วนะฮะเริ่มในค่าค่าของเสียเริ่มจะสูงขึ้น แต่ยังไม่มากนักอาจจะสักเกินสอง สองกว่าหรือหนึ่งกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกอะไรพวกนี้นะครับ หรือ บี ยู เอ็น ก็อาจจะสักยี่สิบกว่านิดๆเนี่ยก็ควรไม่ต้องทำอะไร พวกนี้เพียงแต่จำกัดเรื่องอาหารจำกัดเรื่องอาหารอย่างพวกโปรตีนเนื้อสัตว์ให้น้อยลงนะฮะเพื่อเป็นการให้ให้สารที่เป็นไนโตรเจนน้อยลงนั่นเองไตก็ไม่ต้องทำงานหนักใช่ไหมครับแต่นี่ถ้าเป็นระยะที่สองที่สามเนี่ยก็ค่าครีเอตินีนก็เนี่ยฮะอาจจะถึงสามถึงสี่แล้วนะครับแต่ถ้าเราสามารถ control ได้ดีๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังไม่ต้องล้างนะฮะ ยังไม่ต้องฟอกไต นะครับก็คือการการบำบัดรักษาทดแทนไตนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเกินถ้ามันเกินสามหรือสี่ไปแล้วเช่นบางคนตั้งหกหรือเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้แล้วเข้าขั้นที่ห้าแล้ว เพราะฉะนั้นขั้นที่ห้านี่ไม่ได้แล้วอันนี้ต้องฟอกต้องต้องเรียกต้องต้องฟอกเลือดนะล้างไตอย่างเดียวเลยนะครับซึ่งในการล้างไตนี่ก็เป็นปัญหามากซึ่งทุกคนคงไม่อยากจะล้างเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เริ่มจะรู้สึกว่าไตเริ่มจะไม่ดีค่าเคมีเริ่มสูงเนี่ยก็ขอให้รีบมาที่เรานะครับ ใช้ชีวโมเลกุลเนี่ยกระตุ้นให้ไตเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วไปไปกระตุ้นหลอดเลือดที่มีปัญหาเนี่ย ให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตทำงานได้ดีขึ้นท่านอาจจะไม่ต้องล้างไต หรืออาจจะยืดอายุของไตไปได้อีกนานพอสมควรนะครับ
ความสำเร็จไม่ใช่จะได้มาชั่วข้ามคืน ร่างกายที่ดีก็เช่นกัน ไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องทำเองนะคะ
ไวทาลีนทุกวัน
ช่วงสุขภาพดีมีสุข สนับสนุนโดย ไวทาลีน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบบองค์รวมทั้งร่างกายจากประเทศเยอรมนี
นี่วันนี้มีปัญหาที่ตาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับแต่นี้คนไข้ที่เป็นเบาหวานนี่ถ้าเป็นนานๆนี่ก็แน่นอนฮะที่ผมได้เรียนแล้วว่าอาจจะมีปัญหาที่ไตที่จอตานะครับ คนที่เป็นเบาหวานมาหรือมากก็ประมาณสิบ สิบห้าปีขึ้นไปถ้าเรา control ไม่ดีเนี่ยโอกาสจะมาแล้วที่ที่หลอดเลือดที่ที่จอตามีการเสื่อมที่จอตาแล้วนะครับการมองเห็นก็จะแย่ลงโอกาสที่จะเป็นต้อกระจกก็เป็นได้ง่ายขึ้นนะฮะนั่นก็ที่เป็นเบาหวานควรจะได้มีการตรวจตาเช็คสายตาเป็นประจำนะฮะอย่างน้อยหกเดือนครั้งหรือปีละครั้งนะครับเพื่อเป็นการป้องกันเพราะว่าถ้าเป็นที่จอตาเนี่ยท่านถ้ามันเป็นระยะแรกเนี่ยรักษาช่วยเหลือได้นะรักษาได้ในการทำเดี๋ยวนี้เขามีการรักษาการใช้เลเซอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าท่านปล่อยไว้จนกระทั่งตาจะไม่ไหวแล้วจะตาจะบอดแล้วจึงได้มาเนี่ยมันก็ยากแล้วแต่อย่างไรก็ตามถ้ามาที่เราเนี่ยเราก็ยังต้องอาจจะช่วยท่านได้นะฮะในการให้เรื่องของสารช่วยโมเลกุลไปกระตุ้นเรื่องของเซลล์ที่จอตาเนี่ยนะครับก็ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ ข้อสำคัญก็คือว่าการเป็นอะไรก็ตามเนี่ยท่านจะปล่อยทิ้งเอาไว้มากท่านรู้ท่านเป็นเนี่ยนะฮะขอให้รีบมา
ก็คือพี่สาวที่เป็นเบาหวานมาตั้งเป็นสามปี
อืม
ห้า ปีเนี่ยนะคะ และมีปัญหาที่ตาและที่ไตเนี่ย หมอแนะนำว่ารักษาทางการแพทย์ควบคู่กับมาทางศูนย์ชีวโมเลกุลของเรา คือคุณเป็นเบาหวาน ตับอ่อนสร้างอินซูลินได้น้อย ทางนู้นก็จะให้อินซูลินและใช้ยาที่ลดระดับน้ำตาลในเลือด แต่ทางเราเนี่ยก็ควบคู่กันไป คือเราจะกระตุ้นเซลล์ตับอ่อนให้กลับมาทำงานได้ดีขึ้น งั้นก็คือถ้าเกิดมาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยยังแค่เป็นเบาหวานอย่างเดียวเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องต้องไปถึงเป็นตามีปัญหาไตมีปัญหาในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าปล่อยเหมือนพี่เขาแล้วคือตาไปผ่าตัดและตามีปัญหาแล้ว ตอนนี้ไตเริ่มมีปัญหาแล้วก็คือก็ยังยังต้องทางการแพทย์ต่อเนื่อง รักษาคุมอาหาร การกินดีๆ สุขภาพ อย่าเครียด ออกกำลังกาย รักษาทางการแพทย์ทุกอย่างปกติ เช่นความดันสูง เพราะว่าไตเริ่มมีปัญหาเนี่ย เรื่องเม็ดเลือดจะจาง เพราะไตจะหลั่งสารอิเล็กโทรโพเอติน ทำให้มีเม็ดเลือดในร่างกาย เม็ดเลือดก็จะจางร่วมด้วยและ คือทุกอย่างจะเริ่มมาแล้วโรคต่างๆ เริ่มแทรกเข้ามา ก็คือมาทางเราเนี่ยก็คือรักษากินยาบำรุงเลือด เราจะให้ทางกระตุ้นระบบเม็ดเลือดนะคะ กระโดดไขกระดูก ให้ยาเรื่องไต บำรุงเรื่องไต ไตก็จะดีขึ้น โดยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องลงเอยด้วยไม่ต้องล้างไต แต่ถ้าใครที่ล้างไตมาแล้วก็ไม่ใช่จะท้อแท้นะคะ คือล้างไตเนี่ยเป็นการเอาสารพิษออกอย่างเดียว แต่ไม่ได้บำรุงเซลล์ไต สมมติเซลล์ไตคุณตายระดับนี้แล้ว เราล้างไตไปก็คือเอาสารพิษออกให้ งั้นจากล้างไตเคยล้างอาทิตย์ละครั้งต่อไปเนี่ยเซลล์ไตก็ต้องเสียไปเรื่อยๆ ก็ล้างเป็นอาทิตย์ละสองครั้ง ล้างเป็นอาทิตย์ละสามครั้ง เพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคนไข้มาที่ศูนย์ของเราเนี่ย ก็คือเราบำรุงเรื่องไต ส่วนใหญ่เนี่ยล้างอาทิตย์ละครั้งก็จะเมนเทนอยู่เท่านั้น อาทิตย์ละครั้งไปเรื่อยๆ หรือบางคนอาจจะกลายเป็นเคยล้างอาทิตย์ละสองครั้ง เหลือแค่อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าเซลล์ไตกลับมาทำงานได้ดี เหมือนเรื่องตับอ่อนนะคะ เช่นคุณเคยน้ำตาลสูงมากๆ ต้องฉีดอินซูลินเยอะมากๆ พอมาทางเรา เราก็ไม่ได้รับรับรองว่าตับอ่อนคุณจะกลับมาทำงานได้ปกติ คือมันจะดีดีขึ้น สมมุติว่าดีกรีการเสียมันมากแล้ว เคยฉีดเซลล์ ฉีดอินซูลินเยอะมาก ห้าสิบ unit หกสิบ unit อาจจะลดการฉีดเหลือได้แค่ ยี่สิบ unit เพราะว่าเซลล์ตับอ่อนกลับมาทำงานได้ดี แต่ถ้าเกิดบางบางคนเนี่ยไม่เคยได้ฉีดอินซูลินเลย กินยาลด เบาหวานธรรมดายาเม็ดนะคะ ที่ลดเรื่องน้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ย บางคนก็อาจจะก็ไม่ต้องใช้เลย เพราะเซลล์ตับอ่อนกลับมาทำงานได้ดีขึ้น ทางเราจะเป็นช่วยพัฒนาเซลล์ แต่ก็ให้ควบคู่กับทางการแพทย์แผนปัจจุบันร่วมด้วยนะคะ
เดี๋ยวนี้คนไข้ที่เป็นโรคไตวายเนี่ยขณะนี้มีอยู่ประมาณแปดล้านคนนะฮะ ในประเทศไทยเนี่ยแปดล้านก็จะเพิ่มขึ้นปีละหมื่นคนทุกปีนะครับแล้วกำลังรอจะเปลี่ยนไตถึง สี่หมื่น คนนะฮะแล้วเปลี่ยนได้แค่ปีละสี่ร้อยคน นะครับเพราะว่าเบาหวานมันเยอะมากกว่านี้และการ control ก็ไม่ดีนักเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาเรื่องเรื่องเบาหวานนี่ต้อง strict มากนะฮะต้องต้องบางคนคิดว่าเป็นไรนะมันไม่มีปัญหาอะไรบางคนก็กินชนิดที่มันอะไรขวางหน้ากินหมดนะเพราะนั้นก็ต้องระวังก็จะเป็นเบาหวานเนี่ยเรื่องของน้ำตาลนี่ถ้าเป็นพวกอาหารจะพวกพวกคาร์โบไฮเดรตไอศครีมพวกของหวานทั้งหลายพวกนี้เนี่ยต้องระวังให้มากนะครับท่านที่เป็นเบาหวานนี่อย่าลืมนะท่านต้องกินอาหารจากพวกที่มีกากพวกผักต่างๆผลไม้ต่างๆเนี่ยนะครับท่านต้องกินเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาหารที่มีกากมีอะไรพวกนี้เนี่ยมันช่วยมากเลยคนไข้ที่เป็นเบาหวานก็บอกว่าให้กินอาหารที่มีกากมีเส้นใยพวกนี้มีจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เคยฉีดอินซูลินแล้วไม่ต้องฉีด
อืม
นะครับและคนที่เคยกินยาแล้วก็งดยาได้เพราะไอ้พวกที่มันครับมันกำจัดหมดในพวกคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดพวกไอ้น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันช่วยได้เยอะเลยท่านต้องจำกัดต้องระวังเรื่องพวกพวกอาหารที่พวกเนื้อสัตว์เนี่ยให้น้อยลงเนื้อสัตว์จากไก่จากหมูจากเนื้อเนี่ยเพราะพวกนี้เป็น low quality protein เพราะฉะนั้นเพราะนั้นท่านกินพวกปลาพวกไข่เนี่ยให้มากที่สุดนะฮะถ้าลดงดพวกเนื้อได้พวกนี้ได้เลยนี่จะดีที่สุดถ้าทานมังสวิรัติได้ยิ่งดีแต่ว่าบางครั้งถ้าเป็นไตวายชนิดที่รุนแรงแล้วเนี่ย ทานผักก็ต้องระวังเหมือนกันนะถ้ามารักษาที่เราแล้วท่านท่านท่านหยุดฟอกไตเลยได้ไหม ก็ต้องขอเรียนว่าถ้าท่านฟอกไตไปแล้วท่านท่านคงจะหยุดฟอกไม่ได้ท่านก็จะต้องฟอกต่อไปแต่ว่าท่านมารักษาที่เราเนี่ย คุณภาพชีวิตท่านจะดีขึ้นนะครับบางคนมาที่เราเนี่ยปัสสาวะไม่เคยออกเลยนะฮะเพราะการฟอกไตเนี่ยมันก็มีผลเสียตามมาเยอะนะฮะอาจจะหนึ่งอาจจะทำให้เกิดเรื่องของกระดูกพรุนเรื่องของตะคริวเรื่องของอาการคันจากการฟอสฟอรัสสูงขึ้นนะครับ ต่างๆเหล่านี้อาการปวดตามข้อต่างๆเนี่ยมันก็จะมาที่เราได้แล้วท่านก็ต้องฟอกนะฮะแต่ว่าเมื่อที่เราแล้วนี่เราก็จะช่วยเสริมนะฮะในการที่ไปกระตุ้นอวัยวะต่างๆให้มันดีขึ้น เป็นการรักษาแบบ holistic เพราะนั้นท่านก็จะแข็งแรงขึ้นคนไข้ที่ฟอกไตเนี่ยมีอยู่คนชื่อป้าอุดมนะฮะซึ่งท่านฟอกไตมาตั้ง สิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีสิบห้าปีแล้วมั้งนะคือคนที่ฟอกในการไม่มารักษาที่เราเนี่ยตายหมดแล้ว
สิบปีค่ะ
แต่คุณป้าอุดมยังอยู่นะฮะเดี๋ยวนี้ก็ยังแข็งแรงมารักษาที่เราอยู่เป็นประจำเนี่ยนะอยู่ได้นะเพราะว่าแข็งแรงเพราะว่าเราเราได้ให้การรักษาทางชีวโมเลกุลได้กระตุ้นให้บ้านต่างทำงานดีขึ้นไม่มีการปัญหาอะไรนะครับ
ขอเชิญร่วมสัมมนาสุขภาพสัญจรจัดโดยศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย เรื่องความหวังของผู้ป่วยด้วยการแพทย์ทางเลือกเพื่อฟื้นฟูอวัยวะและภูมิคุ้มกัน จัดสัญจรตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ วันเสาร์ที่ เก้า พฤษภาคม ที่จังหวัดสกลนคร วันเสาร์ที่ สิบหก พฤษภาคม ที่จังหวัดระยอง วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ที่จังหวัดชลบุรี
ขอเชิญร่วมงานเวิร์กช็อปเรื่อง โรคกระดูกเสื่อม โรคไต โรคเบาหวาน ไม่ผ่าตัด ไม่ใช้สเตียรอยด์ พบกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ สิบโมงครึ่งเป็นต้นไป ณ ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชีย ถนนพระรามสอง ซอยพุทธบูชา ห้า ในงานพบกับการปรึกษาปัญหาสุขภาพฟรีโดยทีมแพทย์ของศูนย์ชีวโมเลกุล และผลิตภัณฑ์ชีวโมเลกุลมาจำหน่ายในราคาพิเศษ
ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel Facebook สามารถชมสาระความรู้ช่วงเปิดโลกชีวโมเลกุล ในรายการคุยข่าว สิบ โมง ทุกวันอังคารทางช่อง ห้า เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจนะคะอยากจะติดต่อเพิ่มเติมในเรื่องราวของการแพทย์ชีวโมเลกุลแล้ว แล้วก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่ที่อยู่ที่ขึ้นด้านล่างนี้แหละค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ ศูนย์ชีวโมเลกุลแห่งเอเชียแปซิฟิกมากๆเลยนะคะ จุ๊บจิ๊บคงต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ตับอ่อนเนี่ยนะคะซึ่งมีหน้าที่สร้างอินซูลินเนี่ยพอมันเสื่อมเนี่ยหน้าที่ในการผลิตอินซูลินของมันก็น้อยลง คนไข้นั้นๆก็เป็นโรคเบาหวาน เรารักษาโรคเบาหวานของคนไข้เธอเริ่มด้วยมามาหาเราด้วยน้ำตาล ในเลือดเนี่ย fasting blood sugar เนี่ย ร้อยแปดสิบ หลังจากได้เยียวยาด้วยวิธีการนี้ผสมผสานกับของการแพทย์แผนปัจจุบันแล้วเนี่ย น้ำตาลเธอลดลงเหลือร้อยสิบ